-19 เนี่ยแหละครับเพราะว่ามีเด็กหญิงวัย 14 ปีครับในสหรัฐไปค้นพบแนวทางที่อาจจะนำไปสู่การรักษาโควิด-19 ได้นะครับเด็กคนนี้ครับเธอมีชื่อว่าอานิก้าเชโบรลูนะครับเธอเป็นเด็กมัธยมปลายนะฮะอยู่ที่เมืองฟริสโกในรัฐเท็กซัสคือเธอเนี่ยได้รับรางวัลเลยนะฮะได้รับรางวัลด้านวิทยาศาสตร์อายุแค่ 14 นะฮะแต่ไปค้นพบโมเลกุลที่สามารถเกาะติดกับโปรตีนหนามบนผิวชั้นนอกของไวรัสโควิด-19 ได้นะครับแล้วก็ทำให้โปรตีนหนามเนี่ยไม่สามารถทำงานได้นั่นก็หมายความว่า ไม่สามารถเข้าสู่เซลล์ในร่างกายของคนได้แล้วก็อาจจะนำเรื่องของการค้นพบนี้ไปพัฒนาต่อเป็นยารักษาโควิด-19 เนี่ยนะครับทางเด็กคนนี้เธอก็บอกว่าการชนะรางวัลนะครับแล้วก็การได้เป็นนักวิทยาศาสตร์เยาวชนยอดเยี่ยมเป็นเกียรติอย่างสูงแต่งานของเธอยังไม่จบนะครับเนี่ยฮะเด็กคนนี้นะฮะอายุแค่ 14 ปีเท่านั้นงานของเธอเนี่ยยังไม่จบและเป้าหมายต่อไปคือทำงานร่วมกับนักวิทยาศาสตร์แล้วก็นักวิจัยที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยนะครับ ที่กำลังหาทางต่อสู้กับการระบาดของโควิด-19 เพื่อพัฒนาผลงานวิจัยของเธอให้สามารถใช้รักษาโรคนี้ได้อย่างแท้จริงแล้วก็มาดูที่นี่ครับอันนี้เป็นไอเดียที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงนะครับกับคอนเสิร์ต